สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ไก่ V สอง จะพาเพื่อนๆมาพบกับกิจกรรมงานเลี้ยงเลิศรสกันนะครับ กิจกรรมในเดือนนี้นะครับ ก็จะมีของใหม่เข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ในตอนนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ หกร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หกร้อยเก้าสิบ ก็จัดหม้อไฟเลเวล สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการต้อนรับเพื่อนใหม่อย่างแบ็คไนท์นะครับ เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันกับ Baby Monster และก็โพไซดอนนะครับ แล้วดูที่ชื่อกองทัพนะครับเพื่อนๆ Don't Cry อาร์ เอ็กซ์ อย่างปั่นเลยครับ เรามาดูกันที่ของรางวัลที่มีให้แลกในร้านค้างานฉลองนะครับ วันแรกนะครับก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเนาะ ส่วนในวันที่สองนะครับก็จะมีของใหม่เข้ามาให้แลกนะครับ เป็นของที่ไว้ใช้สำหรับอัพอุปกรณ์ม้านะครับ ม้วนภาพนะครับก็จะมีราคาอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน ธงนะครับ ในส่วนของเขี้ยวอสูรนะครับ แล้วก็เกล็ดนะ สองอันเนี้ยจะใช้อันละ หนึ่งพันแปดร้อย ธงนะครับ จำกัดซื้ออยู่ที่อย่างละ สิบแปด ชิ้น นั่นก็เท่ากับว่ากิจกรรมเค้กหนึ่งรอบอะครับ สามารถอัพอุปกรณ์ม้าได้แค่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วราคาก็ไม่ใช่ถูกนะครับ ถ้าเหมาเขี้ยวกับเกล็ดอะครับ สองอย่างเนี่ยราคาอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย ธงเลยนะเพื่อนๆ ใครรีบก็ไปก่อนเลยครับ น้องไก่ไม่ไหวครับ ในส่วนของหน้าเลเวลนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมมานะครับ ก็ยังเป็นของเดิมอยู่ จะมีอัปเดตเพิ่มเข้ามานั่นก็คือในส่วนของการบริจาคนะครับ ในส่วนของการบริจาค หนึ่งหมื่นแปดพัน แต้มนะครับ จะมีหีบชะตาชีวิตนะ ให้เราแลกชะตาชีวิตใหม่ได้นะครับ คือผนึกอาชา ก็ถือว่าเป็นของดีเหมือนกันนะครับ เมื่อเลือดตนเองต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเสริมมาร์กยามค่ำนะครับ สี่ขั้น ทุกครั้งนะครับ เมื่อใช้มาร์กยามค่ำหนึ่งชั้นนะครับ จะฟื้นฟูสถานะเกราะป้องกันนะครับ แล้วก็เลือดด้วยนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดในตอนนั้น ส่วนมาร์กยามค่ำนะครับ ก็คือว่าเมื่อได้รับการโจมตีจากขุนพลฝ่ายศัตรูครับ จะไม่ได้รับการถูกเลือกให้เป็นเป้าหมายในครั้งนี้นะ คิดเล่นๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราใส่ทั้งตี้เลยอะยกเว้นตัวแท้งมันจะไปตีแต่ตัวแท้งอย่างเดียวไหม ไว้โอกาสหน้าค่อยมาลองกันนะครับ รอบนี้ผมก็ไม่ได้กดเนาะ ผมก็รอสะสมอาหารฟ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวจะโยนอาหารม่วงเพิ่มเข้าไปด้วย เพราะว่าผมขาดเซตลุงนะครับ ขาดอีกหนึ่งชิ้นเท่านั้น อ่ะแล้วก็ในส่วนการบริจาค เก้าหมื่น แต้มนะครับ ตัว limited ในรอบนี้ก็ยังเป็นเล่าปี่อยู่นะครับ ใครที่มีเล่าปี่แล้วนะครับ และยังขาดสุมาอี้นะ ให้ดองอาหารฟ้ารอไว้เลยนะครับ มันใช้แต้มเท่าเล่าปี่นะ แล้วก็เข้าในกิจกรรมเค้กนี่แหละครับเพื่อนๆ อันนี้ผมก็ไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ผมอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเนาะ อ่ะของในกิจกรรมที่มีอัปเดตเพิ่มเข้ามาก็เท่านี้นะครับ แต่ว่ามันยังมีต่ออีกนิดหน่อยเนาะ ก็จะเป็นของที่เกี่ยวกับการอัพอุปกรณ์ม้านะครับ ตอนเนี้ยมันอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ ทั้งหีบนะครับที่สำหรับเลือกม้วนภาพว่าเราจะอัพนางฝั่งไหนนะครับ แล้วก็ทางเขี้ยวอสูรก็เข้ามาแล้วเหมือนกันนะครับ แต่เขี้ยวอสูรน่ะจะจำกัดการซื้อนะครับ สัปดาห์ละสามชิ้น ส่วนหีบสัปดาห์ละหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็นะครับเซิร์ฟเวอร์เก่าๆนะ ที่ดองเชือกม้าไว้อะครับ ตอนเนี้ยคุณจะได้ใช้แล้วนะ อย่างผมก็มีอยู่ห้าร้อยกว่าอันเลยนะครับ ตอนนี้ก็รอแค่กิจกรรมเข้ามานะครับ เพื่อที่จะไปจับม้าเนาะ แล้วมันก็จะได้เก็บมานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาที่หน้าอุปกรณ์ม้าเลยละกัน เพื่อนๆจะได้ดูตามกันไปด้วยนะครับ จับม้านะครับกับงานเลี้ยงเลิศรสนะครับ ก็จะได้เป็นเกล็ดเนาะ ในส่วนของเขี้ยวอสูรนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในร้านค้าม้าศึกนะครับ แล้วก็งานเลี้ยงเลิศรส ผมก็แนะนำนะครับว่าให้เราดึงเขี้ยวอสูรจากงานเลี้ยงเลิศรสไว้ด้วยก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีแต้มเหลือนะ ส่วนตัวเกตนะครับ เราไปจับม้าวัดดวงเอาก็ได้ เพราะถ้าจะรอซื้อเขี้ยวอสูรในร้านค้าม้าศึกอย่างเดียวอ่ะครับ ใช้เวลาเดือนครึ่งเลยนะครับเพื่อนๆหกสัปดาห์ครับ กว่าจะได้ครบสิบแปดชิ้นนะ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตของใหม่นะ เดี๋ยวผมมาเช็คน้องนีกันหน่อยนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย เดี๋ยวเนี่ยตีบ้านก็ไม่วิ่งมาหาผมแล้วนะ ไม่รู้น้องมันไปอยู่ไหนนะครับ แต่พลังน้องอะครับใกล้หมื่นล้านแล้วนะ แล้วมันทำชุดลุ้งมานะครับ ก็ไม่ใส่นะครับ มาใส่ชุดโคมเหมือนเดิม แล้วดันทะลึ่งนะครับ เอาชุดลุ้งไปใส่ตัวสำรอง ผมก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันนะ อันนี้นะครับก็ถือเป็นความผิดพลาดของการจัดทีมเลยนะเพื่อนๆ ผมเคยบอกแล้วนะครับว่าอาวุธลุ้งอ่ะมันได้ค่า critical เพิ่มขึ้นมา แล้วก็โจมตีที่สูงขึ้นด้วยนะครับ ที่ผมบอกว่าผิดพลาดอะครับ ผิดพลาดยังไงมาดูนะครับ คือน้องนีอะครับ มันดันทะลึ่งใส่ไอหัวเขียวนะ ซึ่งการใส่ไอหัวเขียวเนี่ย มันต้องโจมตีติด critical นะครับ มันถึงจะได้ damage ทางอ้อมเสริมขึ้นมา ผมก็ไม่รู้ว่ามันลืมคิดนะครับหรือว่ามันเบลอมันเอออะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะดูจากหินที่มันใส่อะครับก็ดูเหมือนว่ามันจะรู้ข้อนี้เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูหินสมบัติฝั่งขวานะครับ เนี่ยครับตัวมันก็ใส่ต้านคีนะครับเพื่อนๆ เกาะอะครับมันก็ใส่ต้านคีเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้มันงงอะไรของมันนะครับเดี๋ยวมันดูสมบัติต่อก็ได้นะครับเนี่ยครับสมบัติมันก็ใส่หินคีไว้นะครับอาวุธเองอะครับก็ใส่หินคีเหมือนกันนะครับ สงสัยน้องจะถอดใจนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมมาลองตีมันเลยดีกว่านะครับก็ไม่ได้ตีมันนานมากแล้วนะไม่รู้มันหายไปไหนนะครับแต่มีเพื่อนๆอะมาบอกผมนะครับว่าเจอมันอยู่ที่เกมมิวนะ ฝั่งผมก็จะได้เปิดก่อนนะครับ เนี่ยครับค่าคีผมสูงนะครับตียังไงก็คีแน่นอน ตีทีมีศพเลยนะครับเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวมันดูมันสวนนะครับ เนี่ยครับตีผมมาไม่ติดคีเลยนะครับผมสวนกลับติดคีเสียชุบอีกแล้ว damage ทางอ้อมของอุปกรณ์จิตอะครับเยอะกว่าการใส่เซ็ตโคมนะครับเพื่อนๆ หรือถ้ากลัวเสีย damage ทางอ้อมนะครับให้ใส่อาวุธลุงอย่างเดียวนะและอีกสามชิ้นนะครับให้ใส่เซ็ตโคมไว้ก็ได้ แต่การที่ตัวเองมีเซ็ตลุงแล้วอะครับแต่ยังเลือกที่จะมาใส่เซ็ตโคมเพื่อที่จะเอา damage ทางอ้อมอะครับเป็นการจัดทีมที่ไม่ฉลาดเลยนะครับเพื่อนๆ status พื้นฐานนะครับของเซ็ตลุงอะเยอะกว่าชุดโคมนะครับ เพื่อนๆลองไปกดดูเอาก็ได้นะครับค่าต้าน critical อะครับต่างกันเยอะเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับรู้จักกับน้องนีนะ ฝากตามมันกลับมาหน่อยนะครับกลับมาด่าผมหน่อย ไม่ใช่มาด่าผมแล้วพอแพ้ผมแล้วก็หายไปนะครับ เลิกเล่นมิวแล้วกลับมาเล่น Dynasty Heroes กับผมดีกว่า อยากหัวมีแผลอะครับอยาก war แบบไม่ได้นอนนะครับ อยากตีบ้านแล้วตื่นมาบ้านหายอะครับ เพราะตอนนี้นะครับก็เหมือนจะซึมๆนะเพื่อนๆมีเพื่อนผมอะครับบอกมานะว่าในเซิร์ฟเวอร์อะครับ พวกเนี้ยพยายามจะลดการ active นะครับเพราะว่าอยากรวมกับเซิร์ฟเวอร์ ที ที ซี นะ เพราะผมเห็นหัวกิวอะครับเขาเป็นคนพิมพ์เองเลยนะว่าจะไม่ on ไก่นะครับแต่เขาลืมไปเนาะว่าไอ้สามตัวบาทอะมันเติมตลอดนะครับยอดการใช้จ่ายยังสูงมากนะครับมันก็เลยไม่รวมแล้วค่า ซี พี ของไอ้สามตัวบาทอะมันก็เยอะนะครับ ส่วนสถานการณ์ในเซิร์ฟเวอร์ของ ที ที ซี เองอะครับ ทางฝั่งของ เจ เจ เลิกเล่นไปแล้วนะครับก็เอา ไอ ดี ให้เพื่อนมันเล่น แต่ทางฝั่งของ ที ที ซี เองอะครับ ก็เอาไก่สร้างขึ้นมาอีกหนึ่งกิลด์แล้วก็ active ครบแบบ สามสิบสี่สิบ ไอ ดี เลยนะครับ ก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงนะครับ ว่าสถานการณ์ด้านบนนะครับ จะเป็นยังไงจะรวมกันเมื่อไหร่นะครับ แต่น้องไก่อะแอบเข้าไปดูเซิร์ฟเวอร์ Max แอล เอ็กซ์ มานะ เห็นเขาล้างเหมืองหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าอยากรวมกับเซิร์ฟเวอร์ไหน จะรวมเจอกับหลวงพี่แจ๊สหรือว่าจะรวมเจอกับทางแมสนะครับ อ่ะวันนี้ผมก็บ่นกันมาพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย